จังหวัดสกลนครได้จัดทำโครงการชาวสกลนครรักหนองหานซึ่งเริ่มดำเนินโครงการมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัจจุบันดำเนินกิจกรรมไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ครั้ง โดยมีจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรม สามพันแปดร้อยสี่สิบห้า คน และประชาชนทั่วไปจำนวน สามร้อยหนึ่ง คน กำจัดผักตบชวาและวัชพืชไปแล้ว เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบหก ตัน พื้นที่ เจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ตารางเมตรและยังได้ปรับภูมิทัศน์รอบหนองหานรวมระยะทาง สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เมตร กรมชลประทานได้จัดสรรงบประมาณเพื่อการก่อสร้างโครงการประตูระบายน้ำลำน้ำพุงน้ำก่ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสกลนครในกรอบวงเงิน สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท ระยะเวลาดำเนินงาน แปด ปี คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประกอบด้วย เจ็ด กิจกรรมโดยกิจกรรมของงานก่อสร้างประตูระบายน้ำ หัวงานและอาคารประกอบ ใช้ระยะเวลาก่อสร้าง ห้า ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปัจจุบันมีแผนงานสะสมทั้งโครงการ ร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดหกสี่ และมีผลงานสะสมทั้งโครงการ ร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ ส่วนความคืบหน้าในการพัฒนาหนองหาน ตามแผนหลักการพัฒนาหนองหาน ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่มีโครงการที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ และอยู่ระหว่างดำเนินการ ซึ่งเป็นโครงการผูกพัน สาม ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สอง โครงการได้แก่ โครงการก่อสร้างระบบระบายน้ำหลัก เพื่อบรรเทาปัญหาน้ำท่วมระยะที่หนึ่ง ในพื้นที่ชุมชนเมืองสกลนคร ปัจจุบันมีผลการดำเนินงานร้อยละ หกจุดเก้าแปดห้า และโครงการควบคุมการก่อสร้างระบบระบายน้ำหลักเพื่อบรรเทาปัญหาน้ำท่วมระยะที่หนึ่ง ในพื้นที่ชุมชนเมืองสกลนคร ปัจจุบันมีผลการดำเนินงานร้อยละ หกจุดเก้าแปดห้า ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีโครงการที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ และอยู่ระหว่างดำเนินงานจำนวน ห้า โครงการได้แก่ โครงการศึกษาสำรวจออกแบบรายการก่อสร้าง สถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า พร้อมระบบส่งน้ำรอบหนองหานจำนวน สามสิบสอง แห่งปัจจุบันมีผลการดำเนินงานร้อยละ แปดสิบห้า โครงการก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า พร้อมระบบส่งน้ำบ้านน้ำพุ ตำบลบ้านแป้น อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร ปัจจุบันมีผลการดำเนินงานร้อยละ สามสิบห้า โครงการก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า พร้อมระบบส่งน้ำบ้านนาแก ตำบลดงมะไฟ อำเภอเมืองสกลนคร ปัจจุบันมีผลการดำเนินงานร้อยละ ห้าสิบสี่โครงการกำจัดวัชพืชลอยน้ำในหนองหาน ระยะที่หนึ่ง เป้าหมายทั้งโครงการ เจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อย ตัน ปัจจุบันดำเนินการแล้วจำนวน สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตัน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ และโครงการสำรวจกำหนดพื้นที่กำจัดวัชพืชลอยน้ำในหนองหานระยะที่สอง ซึ่งปัจจุบันได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว